ใครกำลังมองหากิจกรรมทำแบบครอบครัว
ต้องที่นี่เลย
ทำฟาร์มดี จังหวัดชลบุรี
อื
ด้านในฟาร์มก็มีกิจกรรมสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ทำร่วมกันอีกมากมาย
ม ฉันเกิดมาเป็นไก่
ไม่
ว่าจะเป็นการขับรถ เอทีวี
โดนคนเลี้ยงเอาไว้
เล่น zipline มีทั้งแบบผู้ใหญ่และเด็ก จะมีค่าเข้าคนละหนึ่งร้อยบาทสามารถนำคูปองไปแลกอาหารในคาเฟ่เต็มจำนวนได้เลย
วันวันๆไม่ต้องทำอะไร แค่กินแล้วออกไข่
เมนูอาหารก็หน้าตาประมาณนี้เลย อร่อยคุ้มค่าแน่นอน จานนี้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ด้านในคาเฟ่จะมีมุมของเด็กด้วยส่วนจานและช้อนเราสามารถหยิบบริการตัวเองได้เลยมุมด้านนี้จะเป็นกิจกรรมของเด็กๆ
โดนขังอยู่ในคอกเล็กๆสี่เหลี่ยม ขยับไม่ได้หันซ้ายหันขวา
จะมีวาดรูประบายสี
ได้แต่เฝ้าเตรียมจิกข้าวติดตามที่คอยเลื่อนมา
ทำอาหารและแต่งหน้าเค้กมีให้ทำสายไหมด้วยนะ
เรื่อยเรื่อยเรียงเรียงเป็นไข่คลอดลูกรอวันจะคอยถูกนำไปขึ้นเคียง
บรรยากาศด้านในฟาร์มเย็นสดชื่นมากภายในฟาร์มจะเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจแบบพอเพียง
ภาย
เป็นเหมือนสวนสัตว์เล็ก
ด้านในก็จะมีหมูไก่เป็ด
ทั้งหมดหน้าที่ของฉันลง
แพะ ด้านนี้จะเป็นสไลเดอร์โคลนเล่นแล้วไม่ต้องกลัวเลอะเลย
ฉันก็คงต้องตรง
มีที่อาบน้ำให้ด้วย
ๆสัตว์ในฟาร์มเราสามารถให้อาหารได้
ลูกฉันต้องเอาไปใช้
มีตู้สำหรับหยอดอาหาร
เลย สะดวกสุดๆ
ฉันก็คงต้องเปลี่ยนไป
เข้ามาแล้วไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่มีที่นั่ง
เป็นแกงเขียวหวานไก่
พื้น
พื้นที่ในฟาร์มใหญ่และมีที่นั่งเยอะมากๆ มีกิจกรรมให้น้องๆเล่นได้ทั้งวันเลย
มีจักรยานสำหรับ
เด็กๆด้วย นอกจากจะมีกิจกรรมของเด็กแล้ว
ยัง
มีกิจกรรมสำหรับผู้ใหญ่ด้วย
zipline คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ทีวีคันเล็กนั่งได้หนึ่งคน หนึ่งร้อยแปดสิบบาท
เอที วี คันใหญ่ สองร้อยหกสิบ บาท นั่งได้สองคน
ลูกฉันที่เกิดมา เขายังไม่ได้ลืมตา ไม่รู้ว่าโลกทุกข์หนักหนา คุณก็เอาไปตอกเป็นไข่ปัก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 กระตองปัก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 กระตองปัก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 ไข่เจียวไข่ต้มออมเล็ตเยี่ยวมา ไข่เค็มไข่ตุ๋นเพิ่มกำลังวังชา ถ้าฉันได้เกิดเป็นคนชาติหน้า จะเอาลูกมันมา แล้วไปตอกเป็นไข่ปัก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 กระตองปัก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 กระตองตอกปักกระตอกปักกระตอกปักปัก